ก็สวัสดีครับ กลับมาพบอีกแล้วนะครับ วันนี้จะโดนแกงไหมเนี่ย <laughs> ไม่โดนแกงอ่ะวันนี้ ก็มาเข้าถึงเรื่องวัดโอห์มแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมันก็ซึ้งเข้ามาอีกนะครับสำหรับคนที่จะแพ็คแบตใช้เอง แต่ว่าเครื่องมือนี้ก็ซื้อจาก อ่าอาลีบาบา Shopee อีกทีนะครับ อ่าซื้อมาอีกที นะครับ ซึ่งผมก็ ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว มีหลายตัว มีเพื่อนๆก็ฝากซื้อก็มีนะครับ มันก็เป็นแบตในตัวก็ถือว่าใช้ได้ นะครับใช้ดีใช้ดี ส่วนใหญ่แล้ว ช่างที่แพ็คแบตเตอรี่ส่วนใหญ่จะมีทุกคน มีทุกคนเลยเครื่องตัวนี้ อ่าราคาซื้ออยู่ก็ โอ้ตัวนี้แพงอยู่ซื้อแรกๆ สองพัน กว่า ตอนนี้เหลือพันกว่าบาท แล้วไม่รู้จะต่ำกว่าพันหรือเปล่านะไม่อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอ่าลึกซึ้งอีกนิดนึงอ่าโดยการที่อ่าสำหรับคนที่มีเครื่องมือแล้ว แต่คนไม่มีเครื่องมือมันก็ จะอาจจะฟังคลิปนี้ดูแลแบบเออเซ็งๆว่ะทำอะไรไม่ได้เว้ย <laughs> ก็ ผมก็ออนเลยแล้วกันง่ายๆนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวข้างล่างเป็นโวลต์นะครับ ส่วนข้างบนเป็นโอห์ม อ่าเดี๋ยวผมจะลองวัดโอห์มดู นะครับ ดูขั้วนิดนึงนะขั้วอยู่ เราจะมีตัวบาร์โค้ดนะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ดูขั้วนิดนึง อ่าตัวนี้ หนึ่งจุด ห้าสอง โอห์มอ่ามิลลิโอห์มโทษที อ่าผมเราจดไว้ หนึ่งจุดห้าสอง นะ หนึ่งจุด ห้าสอง มิลลิโอห์มโอเคผมไม่สนใจโวลต์ผมสนใจโอห์มก่อนโวลต์จริงๆก็สนใจแต่ว่าโวลต์ส่วนใหญ่เราดูแล้วเท่ากัน อ่า อันนี้ หนึ่งจุดสี่หก โอ้ถือว่าลูกนี้ดีมากนะครับ หนึ่งจุด สี่หก มิลลิโอห์มอ่า ถือว่าเปอร์เซ็นต์ลูกนี้ดีกว่าอ่าเดี๋ยวไปดูลูกต่อไป นะครับ เราจะแยกชนิดโอห์มมาก่อนนะครับผมถึงต้องซื้อแบตหลายๆลูกเพื่อมาคัด ให้ได้โอห์มมันเท่ากันไม่ใช่ว่าเรื่องแพ็คแบตมันจะเรื่องง่ายๆยาก เห็นไหมลูกนี้ก็เปอร์เซ็นต์ไม่ดี หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มิลลิโอห์มอ่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มิลลิโอห์ม เนี่ย เมื่อเราแยกมิลลิโอห์มมาเนี่ยเราสามารถอ่ารู้แล้วว่าแบตรุ่นไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ในใจเราเราตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้บอกได้ว่าแบตโอห์มต่ำอ่านี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เป็นหนึ่งร้อยแต่ว่า ถ้าเรามีแบตหลายลูกอ่ะแล้วเราก็ทำการวัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แยกชนิดแบตไปเรื่อยๆแยกโอห์มไปเรื่อยๆ แล้วเรามาเฉลี่ยเอานะครับว่าอ่าเราจะแพ็คแบตเนี่ยเราจะเจอค่าความต้านทานกี่โอห์ม อ่าสมมุติตอนนี้ผมมี ตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามเดี๋ยวผมมาดูด้วยว่าตัวเลือกต่อไปผมจะอยู่ในตัวเลือกไหนโอเคนะ อ่านี่ หนึ่งจุดสี่ กว่านะครับ ผมจะมีตัวเลือกแล้วอ่า หนึ่งจุดสี่หก โอเคมิลลิโอห์มผมก็ได้ตัวเลือกนี้อ่าผมก็ได้มารวมกันนะวัดต่อไปเรื่อยๆ ทำเรื่องอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่าจนเราได้แบตจำนวนแบตที่ อ่าเรา พอใจในการแพ็คอ่า หรือว่าก็วัดทั้งหมดที่เราซื้อมานั่นแหละจริงๆแล้วฮะ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด เห็นไหม หนึ่งจุดเจ็ดสาม โอเคมันก็อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อ่ะมันอยู่กันได้เห็นไหม เห็นไหมมันอยู่กันได้ เท่านี้เราก็สามารถอ่า เลือกว่าเราจะชาร์จแบตชุดไหนแล้ว ถ้าถามว่าให้ผมเลือกแบตในกลุ่มนี้ ผมจะเอาแบตชุดไหนไว้ผมก็จะเอา หนึ่งจุดสี่ เก็บไว้ใช้เอง แม่นบอ <laughs> รถช่างรถช่างรถช่าง นะครับอ่า หนึ่งจุดสี่ อ่าดู อ่า อ่า หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุด เจ็ด อ่าโอเคเนี่ย นะซึ่งไอ้แบตที่มันมีความต้านทานต่ำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีน้อยที่ได้มาอยู่ที่ว่าโอกาสว่าเราจะได้แบตรอบไหนออกมานะครับ มีเสียงระฆังดังด้วย <laughs> แต่เราไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์แค่ไหนนะครับ ผมก็พยายามตอนนี้พยายามจะลดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนพยายามปรับเรื่องเสียงให้มันชัดขึ้นอ่าเพื่อเพื่อนๆหลายๆคนจะฟังผมรู้เรื่อง บางทีผมพยายามลดความเร็วในการพูดเพราะยอมรับว่าผมเป็นคนพูดเร็วแล้วก็อาจจะพูดค่อนข้างไม่ชัด เพราะว่าไม่รู้จะแรปเปอร์ไปทำไมบางทีผมก็แรปง่ายบางอารมณ์ <laughs> ไม่รู้มองเห็นเปล่า อ่าอันนี้ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเจ็ด เนี่ยอ่าผมก็แยกมาเอ๊ะทำไม หนึ่งจุดหก มันหายไปไหนอ่าเราแยกมา เมื่อเราแยกครบมาทันนวลก็เอาไปอนุกรม นะฮะ เดี๋ยวเราไปอนุกรมกันอีกทีเดี๋ยวผมขอวัดไปก่อน ถ้าวัดแล้วมันจะนานนะคลิปนี้สั้นมากเลยเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวพอวัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกองมาปุ๊บเดี๋ยวผมมาละต่อให้ดู ก็คัดมาระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้แบ่งมาเป็น สามสามไซส์แล้วครับ เพราะว่าไซส์แรกที่ ที่ผมก็มี หนึ่งจุดสี่ มิลลิโอห์มนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดหก ก็ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิโอห์มแบ่ง มาเป็นสามขนาดสี่ขนาดแล้วครับตอนแรกแบ่งไปสามนะเพราะว่า ผมก็กะอยู่ว่าจุดหกไม่มีนะพอค้นไปจุดหกเยอะกว่า นะฮะ จุดหกเริ่มเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็พอจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไป ดูที่แรงดันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เราจะวัดอีกทีก็ดีนะครับ มันจะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง สามจุดเจ็ดสอง โวลต์ ผมก็ได้แยกแบตเตอรี่ออกมาครบตามจำนวนแล้วครับก็หมดไปประมาณที่ดูนะตอนนี้ประมาณสี่สิบก้อน สี่สิบก้อนตอนนี้ชุดที่ได้ผมใช้เจ็ดสิบสองโวลต์นะผมใช้จำนวนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเซลล์อ่าทำไมไม่ยี่สิบเพราะว่าที่ชาร์จของผมมันชาร์จเต็มที่อ่าแปดสิบแปดโวลต์อ่านิดๆผมเลยทำขนาดนี้มันพอดีกว่ามัน match ก็เลยไม่อยากทำให้มันเยอะกว่านี้นะครับก็เลยเอาแค่ตรงนี้ซึ่งอันตัวนี้ผมก็จะต้องไปรอนะครับอย่างไอ้ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยผมก็ต้องรอแบต หนึ่งจุดสี่ มาเข้าถ้ายังไม่มีก็ต้องรอต่อไปนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็ต้องรอซื้อแบตรอบหน้า ให้มันได้ หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือก็ต้องรอ หนึ่งจุดแปด ก็ต้องรอซึ่งอันเนี้ยผมสามารถแพ็คได้เลยนะครับ อ่าผมได้หนึ่งชุดแล้วชุดต่อไปก็คือ ต้องสั่งแบตรอบใหม่ ถึงได้ ถึงจะมาประกอบได้อีกทีหนึ่งซึ่งจริงแล้วมันค่อนข้างจะเสียเวลาพอสมควรนะครับใหม่ปกติเราก็สามารถทำได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปพักแบตเลยฮะก็ เมื่อเราได้เสร็จแล้วใช่ไหมผมจะแยกแบตออกก่อนสองอัน เพื่อเป็นขั้วหัวท้ายนะครับ อ่ะหัวท้ายเสร็จปุ๊บอันนี้ผมจะทำการ แบ่งแบต อ่า เป็นครึ่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไปดูว่าแบ่งครึ่งหนึ่งทำไม นะครับ อ่าแบ่งครึ่งหนึ่งก่อน โอเคนะครับเสร็จปุ๊บอ่าผมจะทำการดัด โดยใช้ไม้บรรทัดธรรมดา ไม้บรรทัดธรรมดาเนี่ยฮะดัดดัดเจ้าแบตเตอรี่นะครับนะดัดเพื่อ จะให้แบตเตอรี่มันเชื่อมขั้วเข้าหากัน โดยการดัดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ขึ้นมาก่อนทีละครึ่งอ่าสมมติตอนนี้ผมดัด ตัวนี้นะครับผมจะดัดครึ่งหนึ่ง อ่าอีกฝั่งผมจะดัดอีกฝั่งหนึ่งอ่าดัดอย่างนี้ครับเห็นไหม อ่าแล้วผมก็จะ หาที่วางไว้ก่อนเรื่อยๆจะเอาลบ เอาบวกขึ้นนะอ่าผมมาบวกขึ้นเอาลบลง เอาบวกขึ้นลบลงผมก็จะ อืมเพราะแบตเตอรี่มันต้องกลับฝั่งกันเราเลยต้องดัดก่อนถ้าที่ใช้ไม้บรรทัดเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมอ่ามันจะได้สวยงามฮะ แล้วจับตัวนี้ได้สวยถ้าเรามาใช้เรานั่งดัดงี้มันก็จะโค้งๆใช่ไหม ผมเลยต้องใช้ไม้บรรทัด ในการดัด เมื่อผมได้รูปแบบนี้ เพื่อใช้ในการเอามาอนุกรมกันใช่ไหมผมก็เอากรรไกรทำการตัดตัวนี้ให้เหลือแค่จุดเชื่อมแค่เล็กๆนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าผมเหลือไว้สองก้อนด้านนู้นนะครับเหลือจุดเชื่อมไว้ก็คือเอากรรไกรไล่ตัดเพื่อผมจะเชื่อมนี่แหละ เดี๋ยวจะลองตัดให้ก่อน นี่ตัดเหลือนิดเดียว ผมเหลือรอยเชื่อมนิดเดียวเพราะผมไม่ต้องการให้ รอยเชื่อมผมใหญ่ นะ ก็เชื่อมโปรพอสมควร นี่อ่าผมก็วางนี่เลย ก็ไล่ตัด ไล่ตัดไปซึ่งขั้วตัวนี้มันจะสลับกันสองข้างนะครับ ผมบอกก่อนมันจะสลับกันสองข้าง อ่าถ้าเกิด ไม่สลับกันนะโทษทีอันนี้ผมขอเอาคนนี้มาตัดนะ ไม่ใช่ดีกว่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเคถูกต้อง ผมก็ไล่ตัดนี้ไปก่อน ไล่ตัด ตัดให้เหลือพอเชื่อมได้อะ ไม่ตัดสั้นไปนะสั้นไปแล้วหมดโอกาสเลยเพราะว่า อีกฝั่งมันเป็นปีเนียมนะ ตะกั่วเชื่อมไม่ติดถ้าบอกก่อนเศร้านะ อย่าลืมนะครับแบตเตอรี่หันขั้วให้ถูกนะ ไม่ถูกก็ช็อตกันหน้าแหกนะดูขั้วมันด้านหน้าจะเขียน อ่าไว้บวกลบตรงนี้ด้านหน้า แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ เมื่อ ผมมีเสร็จผมได้ทำอาวุธชิ้นใหม่นะครับเป็นไรเดอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กล่องเฉยๆเอาไว้สำหรับเชื่อมผมก็แค่เอากล่องมาอย่างเงี้ยเพราะบางทีถ้าเราไม่มีกล่องเนี้ยมันล้มไปล้มมา ช็อตนี่ผมจะแยกแบบไปสองชุดที่ผมบอกไงก็คือมันจะสลับไปสลับมา เห็นไหมอันนี้สลับแล้วผมก็วางงี้ ก็เชื่อมได้บางทีผมอาจจะต้องเคาะๆมันนิดนึงให้สองตัวมันเท่ากัน แล้วก็เชื่อมนะครับเดี๋ยวจะเรียงแบตก่อนก็จะเรียงสลับ สลับไปสลับมา เอาละเห็นไหม มันก็จะง่ายแล้วนี่ แค่นี้ นี่ ง่าย ง่ายจุดๆนะครับเห็นไหม เดี๋ยวพอเชื่อมปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะเร็วแล้ว ก็ใครจะเอาวิธีผมไปใช้ก็ได้ไม่ห่วงนะครับ ลองดูก็ถือว่าผมลองใช้แล้ววิธีนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายทำง่าย นี่เอ้ยมีแลบมีแลบ มีแลบไม่ได้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องถอดแบตออกก่อน เพราะลูกนี้ลูกนี้มันมีตีนตีนด้านนี้ไปอาร์คกัน นะครับต้องระวัง เดี๋ยวพอตอนใส่เสร็จแล้วผมจะใส่แผ่นเอ่อเขาเรียกว่าแผ่น แผ่นไมก้าแผ่นไมกะไลท์ไว้ที่หลังกระด้านหลังอีกทีนึงเพื่อกันมันช็อตนะครับ เพราะถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้อันตราย พอตอน รถมันชนหรือกระแทกเนี่ย มันอาจช็อตทำให้เกิด <laughs> ลุกหรือติดไฟได้นะครับ อึบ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 นี่สลับไปสลับมา อ้าว เริ่มงงแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะอ๋อถูกแล้ว นี่แหละปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ก็คือความสูงของแบตเตอรี่ที่ไม่เท่ากัน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็เท่ากันเอง ซึ่งตอนนี้มันก็ได้ที่แล้ว ที่เหลือก็ เชื่อมครับ เชื่อมก็ ถ้าใคร ถนัดใช้ฟักนะ ก็ใช้ฟักก็ดีครับก็ง่ายดี ถ้าไม่ถนัดฟักก็อาจจะต้อง เชื่อมตะกั่วเดิมมันซึ่งตะกั่วเดิมมันเราไม่ใช้ฟักก็ได้เพราะเขามีฟักอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่เราต้องแช่หัวแรงให้ได้จังหวะมัน มาหน่อยอาจจะตอนเชื่อมเนี่ยผมอาจจะต้องเชื่อมสักพักก็หนีบมา ให้ความร้อนมันสักพักเพราะว่าถ้าเราไม่มีฟักเราต้อง เหมือนจะต้องแช่หัวแรงให้มันมีความร้อน อยู่สักพักหนึ่งครับแล้วก็ทำการเชื่อมได้ มันจะเชื่อมยากนิดนึงแต่ว่าถ้ามีฟักมันจะ เชื่อมง่ายนิดนึงฮะ อันนี้เราเชื่อมแบบไม่มีฟัก ยาก ถามว่าการเชื่อมกับการ การบาร์การใช้ ใช้ arc นะครับ spot spot มัน ง่ายเร็วกว่าเยอะ เร็วกว่าหลายเท่าเลย เราจะแต้มแล้วก็ลากยาวเลยนะครับ ให้ความร้อนมันถึงกัน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยับแรงก็ลากไปเรื่อยๆ มันข้อดีของการเชื่อมคือมันจะ จ่ายกระแสได้ดีกว่า spot เพราะว่า spot นี่มัน แตะเป็นช่วงๆแหม แตะเป็นช่วงๆแล้วก็ มันจะ เสียตรงเรื่องนี่แหละเรื่อง แตะเป็นช่วงๆบางทีมันอาจจะหลุดหรืออะไรเพราะ spot บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรา spot แล้วเรา แน่นแค่ไหน เชื่อมนี่เราไล่เราไล่ตะกั่วตั้งแต่ หัวจุดท้ายเลยนะครับ เชื่อมติดสบาย นี่ใส่ฟักหน่อย ลื่นปลื้ด ไม่มีฟักนี่ไม่ลื่นเลย ฟักก็เป็นน้ำกรดกรดชนิดนึง นะครับสำหรับเชื่อม จริงๆผมเชื่อมสวยนะ แต่ว่า โอเค เนี่ยก็เชื่อมอย่างนี้แหละ ครับแล้วก็ถ้าแบตลูกไหนมัน มันใกล้เคียงกันนะก็เอามาเกยกันเลยอย่างนี้ นี่ ดูผมเชื่อม มีฟักแล้วเชื่อมง่าย มันเชื่อมมันก็ช้ากว่าสปอตแน่นอน อ่าแล้วก็หุบนี้ข้างๆมาหน่อย กันช็อตนะครับหุบเข้ามา กันช็อตนะอ่านี้ก็ ค่อยๆหุบ